สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เสี่ยบีรถไถซิ่งนะครับหรือว่าเสี่ยบีพระใหม่รถไถซิ่งนะครับผม วันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เพิ่งได้พระมานะครับผม ก่อนอื่นเราจะไปดูพระกันผมขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับผมและขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ดูติดตามผมนะครับผม ขอบคุณนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมี พระนะครับเป็นกล่อง PSGA นะครับผมนี่นะครับเป็นกล่องเซอร์นะครับเป็นตลับเซอร์นะครับ เป็นของพี่เอพุทธศิลป์นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ กล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องเซอร์อันนี้ผมได้แกะตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับแต่การันตีพระอยู่ในซีเดิมในกล่องเดิมครับไม่มีรอยแกะนะครับพี่นะดูได้นะครับ นี่นะครับเรามาดูหน้ากล่องกันก่อนกล่องก็จะเขียนเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ PSGA นะครับนี่นะครับ ป๋องสุพรรณการันตีนะครับตลับเซอร์การันตีพระแท้นะครับสถาบันรับรองนะครับนี่นะครับตลับเซอร์พระแท้นะครับ สาขาแจ้งวัฒนะ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หนึ่งกล่องมี12ลุ้นนะครับผมหนึ่งกล่องมี12ลุ้นนะครับ การันตีเนื้อเงินนะครับรุ่นไตรมาส63นะครับ ไปลุ้นพิมพ์เอานะพี่นะผมก็ไม่รู้ว่าเป็น พิมพ์ไหนนะครับ นี่นะครับอยู่ในกล่องพี่ เป็นรายการลุ้นนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับ กล่องละ 1,900 นะครับกล่องละ 1,900 นี่นะครับการันตีพระแท้นะครับ ลุ้นละ 1,900 นะครับ พร้อมโอนส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะครับ นี่นะครับ มีทั้งหมด12รุ่นนะพี่นะอยู่ด้านหน้านะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับ โทรติดต่อเบอร์นี้นะครับ นี่ครับ081นะครับ2894225หรือแอดไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะพี่นะ นี่นะครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณครับจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ